สวัสดีครับ นายพนธ์คนบึงกาฬครับผม ครับ วันนี้มีโอกาสได้มาเยี่ยมชม แปลงที่เขากำลังจะปั้นโคกครับผม ยกโคกปลูกทุเรียนครับผม นี่ครับวิธีการเตรียมของเพิ่น โคกเพิ่น รัศมีกว้างคงจะเป็น 3 เมตร ระยะปลูก 8 คูณ 8 ครับผม นับโคกได้ละครับ ยาวสุดพู้นละครับ ป่ายางป่าทั้งพู้น 1,000 กว่าต้นครับผม ทุเรียน ผมคิดว่าน่าจะปลูกทุเรียนนะครับ เพราะว่าปั้นโคกไว้เยอะเลย คือตัวนี้ไม่ใช่เกาเอาหน้าดินนะครับ เอาแบ็คโฮมาทำ แต่มันเป็นเอารถดั้มมาดั้มครับผม รถดั้มมาดั้มเป็นกองเลย ยาวสุดลูกหูลูกตาเลยครับผม ก็ถืกอยู่ครับแบบนี้ก็ดี แต่ว่ามันคือมีหินหลายแท้บุ สงสัยสิเป็นหินปนล้วนปนทรายด้วยครับผม โอ้ ผมว่าโอเคเลยเด้ครับ ความสูงก็อยู่ประมาณสัก ไม่น่าจะเกิน 80 เซนครับผม 1,000 กว่าโคกครับ สุดยอดไปเลย คันแปลงนี้ประสบผลสำเร็จนี่ติ บึงกาฬเจริญแน่นอนครับผม <laughs> ผลผลิต สงสัยน้องเนมต้องได้เฮ็ดโรงรับทุเรียนแล้วนี่น้องเนม นี่ครับ โคกของเพิ่นครับ ยาวสุดลูกหูลูกตาเลย แล้วก็มีสระน้ำอยู่ข้างล่างนู่น ตรงต้นประดู่ใหญ่ 1,000 กว่าโคกครับผม แถวละ 30 กว่าโคก จักแถวอะ 2 4 6 8 10 12 3 4 15 16 แถวครับผม เกือบ 40 พู้นล่ะครับ แถวหนึ่งอะ แต่ละแถว แต่ละโคก ป๊าด นี่คือเอาดิน เป็นหินของหินน้ำโขงนะครับ บ่แม่นหินภูเขา ผสมลูกรัง ผสมดินเหนียว บ่รู้ว่าเพิ่นเอาหน้าดินนี่มาแต่ไส โอ้ คันเฮ็ดประสบผลสำเร็จนี่ ผมว่าบ่ได้น้อยหน้าเลย ใหญ่กว่าหมู่เลยล่ะครับสวนนี้ อยู่ในศรีวิไล คันเพิ่นปลูกประสบผลสำเร็จแล้วนี่ สวนใหญ่กว่าหมู่เลยครับ พื้นที่นี่ผมว่าบ่ต่ำกว่า 60 ไร่อะ อลังการงานสร้างอีหลี ย่างไปเบิ่งระบบน้ำสระเพิ่นครับ ผมคิดว่าเพิ่นสิดึงน้ำสระตัวนี้นะขึ้นมาใช้ แต่ว่าน้ำคือสิบ่เพียงพอดอกครับ มันต้องได้เจาะบาดาลอีกบ่ต่ำกว่าสองสามบ่อ พี้ครับโคกเพิ่น ตัวนี้รัศมีก็ 3 เมตรคือกันครับ รัศมีโคก 3 เมตรครับผม ความสูงอยู่ที่ 60 ถึง 80 เซน มันเป็นป่ายางเก่าครับผม เพิ่นเอาตอยางออกให้เบิดเลย บางโคกเพิ่นก็รู้สึกว่าเพิ่นสิเกาเอาหน้าดินเด้ครับ ขึ้นมาเฮ็ดโคก บ่เป็นหินหลายแหม คันว่าเอารถเข้ามาดั้ม มันสิมาได้จั่งใดครับ เพิ่นเฮ็ดเบิ่งแหน่ครับ ฮอยรถแมคโครครับ รถดั้มผมว่าเข้ามาบ่ได้แน่นอนเลย หรือเพิ่นขุดเอาดินล่างใต้ตอยางบ่ขึ้นมา มันจั่งเป็นหินจั่งซี้ แต่ว่าดินก็ซุยดีอยู่เด้ครับ เพราะว่ามันผสมลูกรัง เป็นตางามเร็วเว้ย ป๊าด คืออลังการคักแท้วะ สิเบิดจักล้านแล้วนี่ครับ ผมว่าการดูแลนี่ ซั่วสิได้รับผลผลิต โอ้ อิจฉาเพิ่นเด้บาด หลายขนาดเลย นี่ครับ โคกนี่สูงเป็นเมตรเด้ครับ โคกนี่ ก็บ่ได้เสมอกันไปซะทีเดียวเลย โคก แต่ว่าความกว้างของโคกก็อยู่ที่เส้นผ่าศูนย์กลาง 3 เมตรอยู่ครับ แดดก็แดดอุบาทว์เว้ย โอ้ย เพิ่นก็สิเกาเอาหน้าดินนี่แหละครับขึ้นมา แต่ว่าลูกรังมันคือหลายแท้ มันมาแต่ไส ทั้งๆ ที่หน้าดินตรงนี้มันเป็นลักษณะดินเหนียวปนทรายเด้ครับ นี่ครับ ดิน เป็นดินทรายครับผม แต่ว่าลูกรังคือหลายแท้ เพิ่นต้องเอาดินชั้นล่างแน่นอนเลย ขึ้นมาเฮ็ด ป๊าด หลายแท้วะ หลายอีหลีครับ หลายอีหลี เบิ่งพื้นที่เพิ่นเนี่ย สุดยอดเลย ไผน้อเป็นเจ้าของ บ่เห็นเจ้าของเพิ่นจักเทื่อครับ นี่ก็แอบเข้ามาเด้ครับ เขาเจ้าจับก็เรียบร้อยเด้นี่ เป็นดินปนลูกรังแบบนี้ ดินบ่น่าสิแน่นดอกครับ ดินบ่น่าแน่น เป็นตางามเร็วอยู่ครับ นะครับ ระบบน้ำสาเพิ่น แต่น้ำบ่อนี่ บอกได้เลยว่าบ่พอ นอกจากสิเจาะบาดาลอีกจักสามบ่อครับ โอ้ สุดลูกหูลูกตาเลยเว้ย ป๊าด น้ำคือใสงามแท้วะ มีต้นประดู่ใหญ่ หลายต้นอยู่เด้ มีต้นพะยูงพร้อมครับ ต้นบักอย่างใหญ่ อันนี้ต้นหยังวะ คืองามแท้ นี่ครับ น้ำสาเพิ่นครับ น้ำบ่อเพิ่น ที่เพิ่นเฮ็ดสาไว้ ก็โดยเฉลี่ยแล้วก็สิอยู่ประมาณไร่หนึ่งครับผม แต่ว่าความลึกนี่บ่รู้เด้อ บ่พอดอกครับน้ำ ต้องได้เจาะบาดาลอีกแท้ล่ะ ป๊าด รถคืออยู่ไกลเนาะบัดนี้ งามอยู่ครับ เพิ่นเฮ็ดโคกงามอยู่ เสมอกันจัดเลย นี่ครับคือวิธีของการปั้นโคกปลูกทุเรียนครับผม ต้องเฮ็ดลักษณะนี้ครับ บ่ว่าสิเป็นพื้นที่ลุ่มหรือเป็นพื้นที่เนินสูงเนินต่ำก็อย่า ต้องยกโคกครับ บ่ซั้นปัญหาเกิดทีหลังแน่นอน คันบ่ยก ฝากไว้ถึงมือใหม่ครับผม ต้องยกโคก ดินสูงปานใดก็ต้องยกครับ บ่ซั้นปัญหามีแน่นอน คือจั่งเพิ่นเฮ็ดจั่งซี้ ดินเพิ่นก็ลาดเอียงอยู่เด้ครับ คันไถรถไถ เอารถไถใหญ่มาไถกลบกันขึ้นเป็นลูกฟูกมันก็ได้อยู่ แต่ว่ามันหาสิบ่เป็นสัดเป็นส่วนของมัน บ่คือเฮ็ดโคกแบบนี้ เฮ็ดโคกแบบนี้สิงามกว่าครับผม พื้นที่เพิ่นก็ลาดเอียงดีอยู่ บ่เป็นตาน้ำแฉะปานใด แต่ว่าเพิ่นก็ยก แสดงว่าเพิ่นต้องศึกษามาอย่างเต็มที่เด้ล่ะผมว่า ที่เพิ่นเฮ็ดอยู่นี่ นี่ครับ แต่ละโคก เอา ดีใจนำครับผม สู้ไปเรื่อยๆ สิลุ้นซ่อย ป๊าด หลายปานนี้ดูแลจั่งใดไหว ก็น่าสิปลูกต้นเดี่ยวเด้ครับ บ่น่าสิแม่นปลูกคู่ แต่ขนาดต้นเดี่ยวยังเป็นพันครับผม ลักษณะการยกโคกครับ นี่ก็ยกสูงอยู่ครับ เป็นเมตรเลย เพราะว่าแถบทางนี้มันค่อยลงมา มันต่ำ เพิ่นก็เลยเอายกสูง ตอนที่ผมถ่ายทีแรกมันยังต่ำอยู่ 60 ถึง 80 เซน แต่ว่าโคกทางนี้สูงใหญ่ขนาด ตัวนี้น่าสิเป็น 4 เมตรอะครับ รัศมีของโคก อยู่สวนผมก็คือกันล่ะครับ เฮ็ดแบบนี้แหละ เอารถแบ็คโฮ จ้างรถแบ็คโฮมาเกาหน้าดินขึ้นจั่งซี้แหละครับ ที่อยู่สวน เฮ็ดแบบเดียวกันเลยครับผม โอเคครับ คลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับผม